ถอดล้อ นะฮะถอดล้อ เปลี่ยนแล้วนะครับมอเตอร์ตัวนี้ถอดออกเลย นี่นะครับกล่องควบคุมนะฮะ เดี๋ยววิธีเสียบวิธีต่อสายไล่สายเดี๋ยว ผมทำล้อเสร็จแล้วผมจะพาเอาเข้าตอนนี้ ถอดออกเลยนะครับหนึ่ง สอง ถอดมอเตอร์เอ้ยถอดแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับนี่แบตเตอรี่ถอดนะ ถอดแบตเตอรี่ถอดออกเลยจึ๊บนี่ นะ ยังยกออกได้ จึ๊บ จึ๊บ ถอดให้หมดเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาไล่ว่า เสียบตรงไหนตรงไหนนะ นี่ แล้วก็ดูสนใจเฉพาะสายของมอเตอร์นะครับ นี่ให้คุณสนใจนี่สายมอเตอร์ นี่นะฮะนี่มีเหลืองน้ำเงิน ส่วนส้มกับขาวนี่เป็นสายไปเลี้ยงหลอดนะ ครับในซ็อกเก็ตมันอยู่นี่ มีสี่เส้น นะครับ นี่ฮะ ถอดออกทั้งชุดนะครับ ถอดออกเลย ไม่เอาแล้วมอเตอร์ไม่ใช้